กลับเข้ามาสู่รายการ JOBบรรเจิด โดยในช่วงที่แล้วพี่กอล์ฟได้เล่าถึงการทำครกในรูปแบบต่างๆที่สืบทอดกันมาซึ่งพี่กอล์ฟก็นำเอาเครื่องจักรหลากหลายชนิดเข้ามาช่วยย่นระยะเวลาจนทำให้ได้ครกในปริมาณที่มากขึ้นและเศษหินแกรนิตที่ถูกตัดทิ้งเหล่านี้ก็จะถูกเนรมิตให้กลับมามีชีวิตชีวาจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าอีกครั้งส่วนจะมีขั้นตอนยังไงรับชมกันต่อไปได้เลย
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กันที่โรงงานแปรรูปหินแกรนิตนะคะนี่หินที่เมื่อกี้พี่ก๊อฟทำให้ดูว่ามันสามารถทลายหินได้แข็งมาก
ครับ
แต่ที่นี่จะแปรรูปหินแกรนิตเหล่านั้น
ใช่เพราะว่าเราเราคิดว่า
นี่
เอาเอาเศษที่เหลือใช้จากการผลิตครกครับ
ค่ะ
ชิ้นส่วนต่างๆอ่ะเอามาแปรรูป
อืม
อ่าโดยจากที่เราเนี่ยครับตอนนี้จะถ่ายให้ดูเนาะตอนนี้กำลังทำ อ่าจาน
อืม
อ่าก็คือส่วนที่ตัดหัวตัดท้ายออกจากครกอะครับ
ค่ะ อ่า
เหลือเศษอะฮะเอามาแปรรูปโดยการขึ้นเครื่อง
ค่ะ
ครับแล้วเครื่องตัวนี้ครับมันสามารถอ่ามันจะดีกว่าเราใช้มือทำเพราะว่ามันจะเข้าลึกเท่าไหร่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เราตั้งองศาเท่าไหนก็ได้มันจะเป็นมาตรฐาน
อ่า
นะฮะ
เรียกง่ายๆว่าไอเดียเนี่ยอย่างที่พี่กอบพูดไปคือเอาของเหลือ
ครับ
จากหิน เนี่ยค่ะเศษครกนั่นแหละค่ะมาทำอันนี้ต้องใช้เครื่องมือช่วย
เป็นเครื่องมือช่วย
อย่างอันนี้คือเครื่องอะไรคะเนี่ยพี่กอบ
อันอันนี้เขาจะเรียกเครื่องขวานฮะ
เครื่องขวาน
ครับซึ่งเครื่องพวกนี้มันจะไม่มีขายสำเร็จรูป เราก็เอามาตัดแปลงทำกันเอง
อ๋อค่ะโอเคอย่างอันนี้เป็นเครื่องขวานแต่โบลิ่งเห็นที่นี่มีเครื่องมืออีกหลายชิ้นเลย
ครับแต่ละชิ้นมันจะใช้งานต่างกันเช่นเครื่องเจียเครื่องกัดกัดทรง
ค่ะ ค่ะ
เครื่องตัดเครื่องอะไรพวกนี้ฮะ
อันนี้คือเศษครกหน้าตาเศษครกเป็นยังไงนะคะอันนี้มาแรกๆเป็นแบบแบนๆ
อ่า แบนๆใช่ไหมครับก็คือตัดหัวตัดท้ายมาเป็นแบนๆอันนี้มาเจียให้มันเว้าลงไป
แบนๆเลย อ่า อ่าโอเคแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะทำอะไรต่อคะ
อ่า เราก็จะเก็บเก็บให้มันเรียบ
อ่ะโอเค
อ่านี่ครับอันนี้คือแบบสำเร็จรูปออกมาแล้ว
นี่ โอ้ยมัน มันบางมากเลยอ่ะ มันนี่คุณผู้ชมโทษนะคะ ขนาดบางเป็นจานเลยเห็นไหมคะนี่ หน้าตาก็คือเป็นเป็นจานเลยน้ำหนักน้ำหนักไม่มากด้วย
เป็นจานหินนี่แหละครับ ก็พวกนี้มันจะอยู่ที่ ที่ไซส์ที่ขนาด
ค่ะ
เราอยากได้ไซส์ใหญ่เราก็ทำกระบอกไซส์ใหญ่
อ่า
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกระจานรองรองแก้วอะไรพวกนี้ฮะ
สำหรับเครื่องจักรต่างๆที่ใช้ในการคว้าน การตัด การเจาะนั้นเป็นอุปกรณ์ที่พี่กอฟเขาเสริมเติมแต่งขึ้นมาเองไม่มีขายทั่วไปซึ่งนั่นแหละครับมันก็ช่วยให้ช่างผู้ผลิตสร้างสรรค์รูปทรงกับองศาได้หลากหลายจนสามารถถ่ายทอดภาพในหัวของพี่กอฟลงไปบนเศษหินมากมายจนกลายเป็นชิ้นงานตามที่ต้องการนั่นเองแหละครับ
แล้วอย่างเครื่องนี้ล่ะคะพี่กอฟโบลิ่งเห็นหน้าตามันก็ มันก็มันก็เออดูคล้ายๆกันมันต่างกันไหมคะ
คล้ายๆกัน คือเครื่อง เครื่องนั้นเนี่ยมันจะใช้คว้านหลุม
ค่ะ
ส่วนเครื่องนี้ครับมันจะกัดทรง เราจะปรับองศาได้ คืออยากให้เป็นทรงทรงครกทรงอะไรเงี้ยฮะให้มันเป็นป่องมากป่องน้อยอะไรเงี้ย มันก็จะอยู่ที่ตัวนี้
นี่
นะครับมันจะอุ่มๆอย่างนี้
นี่นี่ค่ะคุณผู้ชมเครื่องแรกข้างในเครื่องสองข้างนอกมันใช้เครื่องเดียวกันทำไม่ได้เหรอคะ
ใช่ มันก็ได้แต่มันต้องมาเปลี่ยนหัวครับ
อ๋อ
เพื่อความสะดวกรวดเร็วอะไรพวกนี้ฮะ
แต่วิธีการทำงานแล้วก็คือหลักการเดียวกัน
หลักหลักการคล้ายๆกันใช่
โอเคแต่ว่าเราแค่แยกสัดส่วนให้เรียบร้อย
ครับ
เห็นนี่จะทำของชิ้นใหญ่ๆนี้ของชิ้นเล็กๆทำได้บ้างไหมคะพี่อ๊อฟ
ทำได้หมดอะครับ คืออย่างที่ที่พี่เห็นเนี่ยทีมงานนะเขาใส่ ตุ้มหูมา
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ ให้ทีมงานของเราอะทำตุ้มหูให้ดู
อ๋อ
คู่หนึ่งดีไหม
ได้ค่ะโอเค
อือ
ก็อย่างที่บอกแล้วครับ ว่าเศษหินมากมาย จะเสกเป็นอะไรก็ได้มันอยู่ที่มุมมอง ซึ่งพี่กอล์ฟก็ได้เหลือบไปเห็นหนึ่งในทีมงาน ใส่ต่างหูพลาสติกขนาดใหญ่ จึงขออาสาทำต่างหูอันใหม่เปลี่ยนให้ซะเลย โดยที่พี่กอล์ฟได้เลือกเศษหินขึ้นมาหนึ่งชิ้น แล้วก็วางแผนขั้นตอนกับช่างผู้ชำนาญ ก่อนจะเริ่มปรับองศาของเครื่องจักร แล้วบรรจุหินลงไป จัดการตัดแต่งไม่นาน ทีมงานก็ได้ต่างหูจากหินเมืองตากมาเป็นที่เรียบร้อยแม่ขนาดด้นสดยังออกมาเนียนขนาดนี้ แล้วผลิตภัณฑ์ต่างๆที่พี่เขามีจะเจ๋งขนาดไหน ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
คุณผู้ชมคะเสร็จจากโรงงานแล้วตอนนี้โบลิ่งก็พาคุณผู้ชมย้ายมาอยู่ที่โชว์รูมของ ศิคราฟท์นะคะ และที่อยู่ข้างหน้าโบลิ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นหน้าตาผลิตภัณฑ์ของ ศิคราฟท์ซึ่งมีหลากหลายแบบมากๆ และคนที่จะตอบคำถามเราได้ดีที่สุดน่าจะเป็นพี่กุ๊กที่อยู่ข้างโบลิ่งตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่กุ๊กคะนี่คือผลิตภัณฑ์ของ ศิคราฟท์ทั้งหมดเลยภายใต้แบรนด์ ศิคราฟท์
ใช่ค่ะ
พูดถึงพูดถึงไอเดียหน่อยค่ะจริงๆแล้วคอนเซปต์ไอเดียของ ศิคราฟท์คืออะไรคะ
เอ่อเป็นแบรนด์ที่พัฒนาต่อยอดมาจากเอ่อธุรกิจครกหินของครอบครัวเดิมอยู่แล้วอะค่ะก็เป็นงานดีไซน์นะคะงานของเราเนี่ยจะไม่มีสารเคลือบใดๆเลยอะค่ะเราคำนึงถึง
ค่ะ
Eco Friendly
อืมอืมอืม
มากขึ้นแล้วก็จะสังเกตได้ว่าสินค้าเนี่ยจะเป็นสีหินธรรมชาติ
ค่ะชิ้นแรกที่เริ่มต้นของศิลาคราฟท์เลยคืออะไรคะ
ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นครกก่อน
อ่า
อ่าแล้วครกเนี่ยครับเราก็ดีไซน์ออกมา ประมาณยี่สิบรูปทรงแล้วก็เราแก้ปัญหาเนี่ยการทำสากกลิ้งตกหักใช้คอนเซปต์พักพิงคว่ำเข้ามาช่วยก็คือเวลาตำน้ำพริกเสร็จครับเราวางกับพื้นเลอะเทอะ
ค่ะ
เรามาพัก
เราก็พักพักข้างบน
มันจะไม่กลิ้งตกหัก
อ่า
อ่าตำน้ำพริกเสร็จวางปุ๊บพิงด้านข้างตักน้ำพริกออกได้
ค่ะ
มีร่องเทล้างความสะอาดเสร็จเราปุ๊บ ล็อก
อ๋อเราล็อกว่ามันก็จะไม่อับ
ความ ระบายความชื้นไม่เป็นราไม่อับชื้นเมื่อก่อนครกหินเนี่ยเราใส่ถุงพลาสติก
ค่ะ
เราลดโลกร้อนครับเราก็เลยทำเป็น เป็นสายหิ้วเข้ามาแล้วก็สายสามารถถอดแล้วก็ล้างได้
ก็เรียกว่าจะเห็นครกที่หน้าตา
นะ
modern แล้วก็มีความหลากหลายรูปแบบมากกว่าของศิลาทิพย์ใครที่ชอบความดั้งเดิมก็ไปศิลาทิพย์
ครับ ใช่ครับ
ใครที่ชอบอะไรสมัยใหม่มีดีไซน์หน่อยก็มาตรง่ศิคราฟท์อย่างตัวนี้ล่ะคะนี่เห็นมีดีไซน์ที่แปลก
ใช อันนี้จะเป็นเป็นตัวต้นแบบครับเป็นครกอ่าลดแรงกระแทก
อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ค่ะ อ่า
อ่านะครับเวลาตำเนี่ยครับมันจะซับแรงกระแทกได้
โอ้ยวลิงลองได้ไหมคะ
อ่าเชิญเลยครับ
เราต้อง โอ้ยจริง
เห็นไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ เออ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 เราเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบกระแทกมาก
ใช่แล้วก็เราก็
มันก็จะ soft ลง
ต่อยอดมามาเป็นแบบอื่นนะครับอย่างอันเนี้ยมันช่วยเวลากลางคืนทำอันนี้ทำเล่นๆก็จะมีไฟออกมา
อ๋อ
ถึงจะเป็นลูกเล่น
เฮ้ยนี่ บ้านไหนอยากให้แบบลูกเข้าครัวทำอาหารอาจจะช่วยตำกระเทียมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็จะน้ำหนักเบากว่าสากธรรมดาหน่อยนึงอะไรพวกนี้ฮะ
อ่าแต่อย่างที่พี่กุ๊กบอกคือนอกจากครกแล้วมีอีกหลายลายเลยที่เราทำช่วยเล่าช่วยเล่าหลังจากครกมาแล้วมันเข้าสู่ผลิตภัณฑ์อื่นๆคือมีอะไรบ้างคะ
เศษหินนะคะคือจริงๆแล้วมันก็คือจริงๆมันก็ไม่ใช่เศษมันคือมันก็คือส่วนหนึ่งของหินแกรนิตที่เราผลิตทั้งทั้งก้อนอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากผลิตเป็นครกเนี่ยไส้ด้านในอะค่ะเราก็มา นำมาพัฒนาต่อยอดอะค่ะ
นี่ครับ
อ๋อ
เป็นแก้วหิน
อ๋อ นี่ขนาดค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะคือไส้ข้างในมันที่เหลือๆเนี่ยค่ะจากอันนี้ก็เป็นแก้วจิ๋วอีกแล้วไส้ข้างในของแก้วจิ๋วนี้ผลิตอะไรต่อคะ
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
นี่ครับต่างหู
ต่างหู
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
ต่างหูได้เลย
อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนที่อยู่ข้างในออกมาอีกทีนึงเหลืออันเท่านี้ <laughs> เป็นต่างหูมาอีกนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คืออันเนี้ยใช้ตำได้นะครับ
ค่ะ
เปิดขวดได้
อืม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 
ตัวเนี้ยคอน้ำแข็ง
อ๋อ
คอน้ำแข็งคอก้ามปูแล้วก็ส่วนล่างนี่ครับเป็นถ้วยน้ำจิ้ม
ถ้าอันนี้จะขอก้ามปูนี่ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดไปเลยค่ะ <laughs> อ่าฮะ
ใช่ ใส่น้ำจิ้มแล้วก็ สังสรรค์ได้เลยครับ
ก็เรียกว่าอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่นอกเหนือจากครกเราก็สร้างสรรค์
ครับ
ขึ้นมาจากเศษหิน
ใช่
ด้วยอันนี้ไม่น่าเป็นเศษหินแล้วค่ะเพราะว่าดูชิ้นใหญ่มากอย่างอันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็น
นี่
ปิ่นโตครับคืออันนี้เราสามารถเข้าไมโครเวฟได้
อ๋อ
เพราะว่าหินนะครับเก็บความร้อน นะครับอันนี้จะเป็นชุดอาจารย์นะครับจะเป็นสามชิ้น
โอ้ยน่ารัก คืออันนี้เป็นชุดจานแบบนึกถึง feel แบบข้าวญี่ปุ่นอะ
ญี่ปุ่นใช่ครับ
ใส่ข้าวญี่ปุ่นทานหรือว่าเป็นข้าวต้มถ้วยเล็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงล่ะครับ กับผลงานการสร้างสรรค์ของพี่กอล์ฟและพี่กุ๊ก ที่เนรมิตออกมาได้อย่างน่าสนใจ ทั้งงานที่ขายไอเดีย ไม่ว่าจะเป็นครกแบบต่างๆ ที่อัดแน่นไปด้วยลูกเล่นที่หลากหลาย รวมไปถึงงานดีไซน์ที่ยกระดับข้าวของเครื่องใช้ในบ้าน ให้ดูเท่ เก๋ และมีสไตล์ แถมยังมีของจิปาถะอีกมากมาย เรียกว่าเยอะจนตาลายเลยล่ะครับคุณผู้ชม
พูดถึงรายได้กันบ้างดีกว่า รายได้จากการทำศิลาทิพย์แล้วก็ศิคราฟเนี่ยสร้างรายได้เท่าไหร่คะ
รายได้ต่อเดือนเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าจริงๆอ่ะมันมันไม่แน่นอนเพราะว่าสินค้าเราครับมีตั้งแต่ราคาหลักสิบ
ค่ะ ค่ะ
จนถึงหลักหมื่น
ค่ะ
นะครับโดยเฉลี่ยเราก็อยู่ประมาณหลักแสนต่อเดือนครับ
ขายที่ไหนบ้างคะตอนนี้
ก็อย่างในในประเทศก็ที่อ่างศิลาชลบุรี
ค่ะ
แล้วก็หน้าร้านที่จังหวัดตราดนะครับ
ค่ะ อ่า
แล้วก็มีออนไลน์นิดหน่อย
มีส่งออกบ้างไหมคะ
มีส่งออกฮ่องกงครับแล้วก็มีที่คนเขามารับก็จะเป็นพม่าแล้วก็กัมพูชา
ค่ะ อ่า
ครับผม
ตั้งแต่วันที่เราเริ่มต้นมาสืบทอดธุรกิจตรงนี้ แล้วก็คิดไอเดียต่อยอดแตกใหม่ พัฒนาจากศิลาทิพย์มาเป็นศิคราฟท์ทำตลาด line product ใหม่ๆเนี่ยปัญหาอุปสรรคที่เราเจอมันมีอะไรที่มาทำลายความตั้งใจของเราบ้างไหมคะ
ผมคิดว่าตัวนี้เป็นเป็นแรงผลักดันมากกว่าอย่างเราเจอโจทย์จากลูกค้าครับหินมันหนักอะทำยังไงให้มันเบา
ค่ะ อืม อืม
ให้มันขนย้ายง่ายเราก็
อืม
ทำเป็นชิ้นเล็กทำให้มันบางลงสากกิ้งตกหักไม่กลัวซื้อสากบ่อยอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็มาประยุกต์พัฒนาเราจะตอบโจทย์ยังไงแก้ปัญหายังไง
มันเป็นโจทย์
ใช่แล้ว
คอมเมนต์มาสิ
มันเป็นจุดจุดอ่อนที่เราสามารถทำให้มันกลายเป็นจุดแข็งได้
<laughs> ค่ะ
งานพวกนี้เป็นงานไอเดียและงานฝีมือ
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่คนทั่วไปเนี่ยที่สามารถผลิตได้มันต้องมีความชำนาญเท่านั้น
คุณผู้ชมคะและนี่แหละค่ะคือไอเดียบรรเจิดที่วอลลิ่งนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ คือการที่พี่ก๊อฟเนี่ยจะลุกขึ้นมาสืบทอดธุรกิจอ่ะอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ แต่สิ่งที่โบลิ่งว่ามันเป็นจุดเด่นของพี่กอล์ฟมากๆ คือนอกจากสืบทอดแล้วพี่กอล์ฟไม่ได้แค่แค่ทำตรงนั้นให้ดีอ่ะแต่พี่กอล์ฟยังคิดต่อว่าจะทำอะไรให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิม แล้วโบลิ่งเชื่อเลยว่าพี่กอล์ฟทำด้วย passion แล้วก็สามารถแตกลายผลิตภัณฑ์ได้อีกมากมาย นอกจากจะเป็นมิตรกับตัวเองคือสร้างรายได้เข้ากระเป๋าแล้วยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยคือเรียกว่าแทบไม่เหลือเศษหินที่เป็นขยะจากการทำทั้งศิลาทิพย์และศิคราฟเนี่ยทุกอย่างสามารถแปรรูปกลับมาและสร้างรายได้กลับมาให้ทั้งหมดเลย สุดยอดมากๆค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่กอล์ฟแล้วก็พี่กุ๊กนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะและนี่คือ JOBบรรเจิดค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาพบกับไอเดียสุดเจ๋งที่อาจต่อยอดและพลิกชีวิตของคุณได้ รายการเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ช่วงหน้าจะมีไอเดียบรรเจิดอะไรมาฝากอีก ต้องติดตามกันให้ดีค่ะ
เราเนี่ยทำเกี่ยวกับว่าธุรกิจของการควบคุมพื้นที่มันคืองานเกี่ยวกับอะไรฮะ
คือมันเป็นงานเกี่ยวกับใช้นกล่าเหยื่อนะฮะควบคุมนกที่เข้ามาก่อกวนหรือสร้างความเสียหายในธรรมชาติและพื้นที่ต่างๆนะฮะนี่คือการการควบคุมเนี่ยแหละฮะ